เจี๊ยบปลาค่ะ
ถ่ายที่แม่เธอด้วยเหรอ
นี่ทำไมไม่ราดน้ำปลาล่ะคะ ปลาทอดน้ำปลานะเนี่ย เราต้องราดน้ำปลาจ้ะ
รอดให้ทั่วในดิหลักก็รอดมาแต่ทั้งนี้ในดิหลัก
หลาแต่หมองเก่า เออ
พอดี
ง่ายไปทางนี้เอาลาแต่หมองเก่า
เอาจิ้มจิ้มเอาเองลูก
เข้ม
หัว
ไปเข้มแต่มองเดียว
มันไม่เค็มนะออกหวานหวาน อืมอร่อย
โอเคยัง
เลย
ร้านไหนเป็นร้านไหนอ่ะ ฮะ
อืม
เป็นร้านไหนบ่บอกเขาเหรอ เขาไม่บอก
มีร้านอะไรนะบ้านฉาง
ริมน้ำ
บ้านฉางริมน้ำเหรอใช่ไหม อืมอาหารอร่อยมาก
คนละ
เขาจะคิดค่าโฆษณาให้เขาไหมเนี่ย
ได้ดีๆได้ดีๆได้ดีๆ
อืม
วันนี้วันพระ ห้ามกดนะ
อร่อย บ้านฉางริมน้ำ อยู่กลางหุบเขาบรรยากาศดีมาก น่านั่งน่านอนโอ้ยมีผู้บ่าวมาสักคนหนึ่งนะโอ้โหเลิศเลย perfect
โอบกล้ามาดอก
วันนี้มีแต่สว
แต่แต่นางมาจำนี่กูก็นั่งว่าเต็มดากอยู่
คิวฮอมา
บ่ได้ขี่ข้อมา
เดี๋ยวพ่อใหญ่มาเนี่ยมาเลย
เอากระบะนั่งถอยกระบะมา
คันเรามา คันเรามาเธอต้องนั่งข้างหลัง
อืม
อืมอร่อย
ไม่ได้กินข้าว
ปลาเขาสดมากเลย
เมื่อวานเนี่ย
มาแบบไม่ได้ตั้งใจจะมาดูที่แต่งตัว ว่าจะ ว่าจะมาช่วยเขาตัดปาล์มกลางสวนปาล์มพอดีเลย
พ่อนขากลับก็บ่ต้องเอาเมื่อเด้อไปหาเงิน
วันนี้มาช่วยเขาตัดปาล์ม ดูสิ
เราแวะให้เอาข้างทางเหรอ
มีสวนปาล์มสวนมะพร้าวสวนโอ้โหเต็มไปหมดเลยแต่งตัวเหมือนไหมเหมือนมาก
รับจ้า
เหมือนมากเหมือนมาทำสวน เนาะ
ปกตินี่สวยใช่ไหม
ปกติฉันสวยนะคะดูวันนี้ฉันสิคะ
ตกหมก
คุณต้องดูฉันสิคะวันเนี้ย มาแบบลูกทุ่งมาดูเลย มาตัดปาล์มจ้ะ เดี๋ยวเต้
มา มาแบบโซกบ่มื้อนี้
วันนี้มาแบบสวยมีหมวกด้วยนะคะหมวกหมวก
กับปลาของแท้เนาะ
อืม
พอแล้วยัง
โอเคก็แซ่บน้ำกันจ้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ